ค่ะ Star Master นะคะนพศรทุตาแทนตัวเองว่าฝนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะคะ ฝนขอทดลองอย่างหนึ่งก่อนนะคะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือ20 ครั้ง1 2 3 4 5เอ๊พร้อมไม่พร้อม ไม่พร้อมกันนะคะ วันนี้นะคะฝนจะมาเล่าเรื่อง คุยกันนะ คุยกันว่า คนเราเนี่ยในช่วงอายุเนี่ยมันแตกต่างเนาะ นะจะชวนทุกท่านเนี่ยมาวางแผนชีวิตในอนาคตกัน นะคะเพราะฝนถือว่าธุรกิจอะโทมี่ของเราเนี่ยนะคือแผนรองรับนะคะ เราในยามเกษียณ นะทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้เนี่ยอยากเกษียณสำราญไหมคะ อยากไม่อยาก เราอยู่ในห้องนี้แต่เราจะมีอายุที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ แต่แน่นอนหลายคนก็มองถึงอนาคตถึงได้ตัดสินใจมาฟังนะคะในธุรกิจอะโทมี่ในวันนี้ในท่านไหนที่มาเป็นครั้งแรกยกมือขึ้นค่ะ ว้าวเยอะเลยนะคะเคยเห็นฝนหรือยังคะ ในใครไม่เคยเห็นเลยยกมือขึ้นครั้งแรกเลยตัวเป็นๆนะ <laughs> มีหลายท่านที่เห็นจนลืมไปแล้วนะคะ <laughs> ค่ะนะก็คือเดี๋ยวแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะฝนเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ Network Marketing มาก่อนนะคะแล้วถ้าเป็นธุรกิจ Network Marketing ทั่วๆไปฝนก็คงไม่ตัดสินใจทำค่ะ นะคะเหตุผลคือข้อที่1นะคะฝนไม่สามารถที่จะโทรไปหาญาติหาเพื่อนนะคะเพื่อให้เขากลับมารักษายอด ข้อที่2คือทุกครั้งในการที่ชวนเขาจะมาร่วมธุรกิจกับเรานะคะหรือนำเสนอสินค้าให้เขานะคะเขาจะต้องจ่ายค่าสมัครสมาชิกแล้วก็เป็นมูลค่าที่อาจจะสูงหน่อย นะคะโดยเลี่ยงไม่ได้ นะคะโดยเลี่ยงไม่ได้คือเขากำหนดมาแบบนั้นไงใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยนะธุรกิจอะโทมี่เนี่ยฝนมองว่าจากที่ตัวเองไม่มีประสบการณ์นะคะเรามาเห็นอุ้ยสองคำแรกที่ฝนประทับใจและตัดสินใจทำอะโทมี่ก็คือในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่ตกต่ำมาก ชีวิตเริ่มติดแบ็คลิสต์ติดเครดิต นะคะเริ่มเป็นหนี้เป็นสินลุงลังไปหมดเลยนะคะก่อนหน้านั้นฝนเป็นล่ามภาษาเกาหลีเนาะที่เคยเล่าแล้วก็แต่งงานกับผู้ชายคนเกาหลีนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยมาเจอธุรกิจนะคะอะโทมี่จากเพื่อนของสามี นะคะในตอนนั้นเนี่ยชีวิตมันเคว้งคว้างค่ะเพราะว่าเราเรียนจบมาเราไม่ได้ทำไม่ได้รับราชการไม่ได้เป็นอาชีพที่มั่นคงหรือกำลังมองหาอะไรสักอย่างที่มันมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองอะ่ะเพราะเราไม่ได้ทำงานบริษัทใหญ่ๆและอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ใช่คนEQ สูงนะคือไม่ใช่คนเรียนเก่ง นะคะ แล้วก็ไม่เก่งตัวเลขด้วย นะเป็นอะไรที่ ทำอะไรวะ นะคะจะทำอะไรวะแต่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะเราเป็นคนต่างจังหวัดนะคะจะมีอาชีพอะไรที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสูงอะ่ะ เรามองหา นะคะเพราะตอนนั้นมันติดลบนี่ แล้วเราจะไปต่อได้ยังไงกับการทำธุรกิจ อะโทมี่ง่ายๆค่ะพอฝนตัดสินใจเดินเข้ามาพ่อบอกว่าสองคำคือไม่มีค่าสมัครสมาชิกและไม่มีการรักษายอด ตรงนี้เป็นสองข้อที่ตัดสินใจเดินเข้ามา แล้วก็เข้ามาศึกษานะคะได้ฟังนะคะจากผู้สปอนเซอร์ชาวเกาหลีเขามาเล่าให้ฟัง แผนการตลาดนะคะฟังอยู่6 เดือนยังไม่เข้าใจเลยค่ะ นะคะแต่โชคดีที่เป็นล่ามภาษาเกาหลีนะคะผู้นำของเราหรือผู้ partner หุ้นส่วนนะคะเขาก็ถามว่าแผนมันอย่างนี้อย่างนี้ไหมเราก็แปลในระหว่างที่แปลเราก็พยายามทำความเข้าใจนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เต็ม 100% แต่พี่เขาก็เดินตามมาด้วยเหตุผลจุดแข็งของบริษัทอะโทมี่ของเราคือ1ไม่มีค่าสมัคร2ไม่มีรักษายอด3ไม่จำกัดชั้นลึก และ1รหัสทำธุรกิจได้ทั่วโลกอันนี้คือจุดแข็งที่หลายคนบอกว่าอุ้ยไม่เคยเจอธุรกิจ network marketing แบบนี้มาก่อนเลยและที่สำคัญคือเขาจะบอกอยู่เสมอเลยไม่ว่าสปอนเซอร์คนเกาหลีจะเดินมากี่คนแล้วเล่ากี่คนเขาจะบอกว่า absolute quality absolute price เฮ้ยที่นี่มันสินค้าดีนะ แล้วราคามันเบามากเบากระเป๋าจะบอกว่าถูกก็จะทำร้ายหัวใจเกินไป นะคะอย่างที่เราฟังคลิปวิดีโอท่านประธานเมื่อกี้เห็นไหมคะ ท่านก็บอกว่าเราไม่ได้มาแข่งขันกับธุรกิจ network marketing และตอนนั้นคลิปเหล่านี้ยังไม่มีด้วยซ้ำนะคะเราก็ฟังคลิปเก่าๆนะคะพยายามฟังคลิปของท่านประธานให้มากที่สุดแล้วทำความเข้าใจ นะคะเนี่ยค่ะเริ่มต้นจากจุดแบบนั้นละค่ะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็เวลามีงาน Success Academy นะคะอย่างเดือนนี้เรามีงานวันที่เท่าไหร่คะ21 กับ 22เราก็ ใช่ไหม ศุกร์กับเสาร์ <laughs> เหมือนเสียงจะไม่มั่นใจข้างล่างนะคะก็เลยถามว่าใช่ไหม อยากให้มานะคะเพราะว่าฝนเติบโตจากระบบจริงๆ คือไม่รู้ไงคะไอ้ความไม่รู้ของเราเนี่ยเราก็เลยเดินตามคนสำเร็จคนสำเร็จบอกยังไงเราก็ทำตามก็คือผู้สปอนเซอร์คนเกาหลีแล้วก็ผู้คนมากมายนะคะที่เขาสำเร็จเขาก็อยู่ในห้องแบบนี้ค่ะ นะคะเมื่อกี้มาเล่าว่าทำไม ฝนถึงให้ทุกท่านปรบมือ เพราะว่าเรามาดูกันว่าไอ้ตอนที่เราแก่เฒ่าไปเนี่ยเราจะเป็นยังไงใช่ไหมคะเพราะฝนเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ ท่านผู้นี้นะคะเป็นคุณหมอ เห็นไหมขึ้นมาแล้วนะคะเมื่อปี 2019 นะคะประชากรทั่วโลกนะคะมีผู้สูงวัยเกิดขึ้นถึง1,000 ล้านคน นะคะตัวเลขเพิ่มขึ้นสูงมากนะคะ อันนี้เป็นคุณหมอนะคะจากสถาบันนะคะเวชศาสตร์นะคะผู้สูงวัยกรมการแพทย์นะคะ ท่านกล่าว เรามาดูต่อว่าถัดมานะคะ คาดการว่าปี 2040 นะคะ จะมีผู้สูงวัยเกิดขึ้นถึง 1,700 คนอันนี้คาดการณ์นะคะอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ นะคะ ถ้าทุกท่านจำได้ท่านประธานปาฮังกินเคยนำเสนอสไลด์แผ่นหนึ่งที่เป็นพีระมิดนะคะแล้วก็บอกว่า 0.001% เท่านั้นที่จะอยู่รอดคือเจ้าของแพลตฟอร์มเจ้าของร้านค้าออนไลน์ แล้วก็ 0.002% คือ คนที่มีชื่อเสียงและเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถเท่านั้น จะอยู่รอด ส่วนอีก 99.9997 นะคะหรือเปล่านะคะจำตัวเลขข้างหลังไม่ได้ต้องขออภัย ท่านบอกว่าจะยากจนสุดๆพึ่งเงินภาษีประชาชนก็ยังจะอยู่ไม่รอด ฉะนั้นวันนี้เราต้องมาพิจารณาตัวเองทำไมฝนถึงชวนทุกท่านมาวางแผนด้วยกัน โชคดีแล้วนะคะที่เรามาเจอธุรกิจอะโทมี่ฝนฟังคลิปท่านประธานเมื่อกี้ก็ยังรู้สึกขอบคุณเลย ปัญญาแบบนี้เหรอเด็กต่างจังหวัดแบบนี้เหรอนะคะ จะสามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้คิดค้นยังไงอ่ะจะลงทุนเท่าไหร่อ่ะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเกิดอีกกี่ชาติก็ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ฝนก็เลยคิดว่ามันโชคดีที่สุดแล้วของชีวิตของวงตระกูลที่มีโอกาสได้มาเจอธุรกิจอะโทมี่แบบนี้ ปรบมือให้ท่านประธานปากินหน่อยค่ะ นะคะ ในตรงนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นจุดหนึ่งนะคะที่จุดประกายว่า เรายิ่งมาศึกษาในธุรกิจอะโทมี่ยิ่งทำเรายิ่งมีความเชื่อมั่นค่ะว่าอะโทมี่จะนำพาชีวิตของเราไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ในชีวิตในยามเกษียณนะคะเราจะปลอดภัย นะตอนนี้ เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าโลกและเศรษฐกิจหรือบ้านเราจะเป็นยังไง ลองคิดดูนะคะ เมื่อผู้สูงวัยเพิ่มมากขึ้น นะคะ การเกิดน้อยลงคนทำงานจะน้อยลงนะคะ ถ้าคนทำงานน้อยลงอะไรจะเกิดขึ้นการจ่ายภาษีจากคนที่ทำงานหรือทำธุรกิจก็น้อยลงไง เพราะว่าทุกคนกลายไปอยู่ ตรงสวหมดเลยอะสวหมดเลยอะคือทำงานไม่ได้รอเงินภาษีจากรัฐบาลที่จะดูแลจริงไม่จริง นี่คือภาพนะคะในผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ มากมายนะคะถ้าใครไม่ได้ไปโรงพยาบาลอาจจะไม่รู้แต่ถ้าท่านไหนเข้าเข้าออกออกจะรู้เลย ว่ามันทรมานมากแค่ไหน อันนี้เป็นภัยนะคะที่เตือนเรา เพราะฉะนั้นมีพวกเราเท่านั้นที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็แบ่งเบาภาระของรัฐบาล เราไปคาดหวังกับรัฐบาลที่มาช่วยเหลือเราไม่ได้นะตอนนี้มันถึงยุคที่เราจะต้อง ประชาชนนะคะคนไทยพวกเราทุกคนต้องวางแผนแล้วผมก็เชื่อว่าองค์กรอย่างอะโทมี่เนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งนะคะที่จะจุดประกายนะคะที่จะทำให้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในวัยสวหรือวัยไหนก็ตามแต่นะคะจะมีชีวิตจะมีรายได้ที่ยั่งยืนจากแค่เราจ่าย แล้วกลับมาเป็นรายได้ดีไหมคะแบบนี้ ปรบมือให้อะโทมี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยิ่งเราฟังยิ่งเราศึกษาเรายิ่งมั่นใจค่ะแล้วเรายิ่งรู้สึกปลอดภัย นะคะ ถ้าเงินภาษีในวันนั้นไม่เพียงพอที่จะจ่ายผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าไอ้ 99.997% นั้นเราจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ถ้าเราไม่รีบวิ่งในเวลานี้ เราจะไปวิ่งเวลาไหนถ้าเราไม่รีบตัดสินใจในเวลานี้แล้วเมื่อไหร่ท่านจะตัดสินใจอ่ะจะรอให้สายเกินไปไหม ในช่วงที่ผ่านมานะคะมีช่วงหนึ่งที่ฝนได้รับรู้ถึงคำว่าสายเกินไป ก็คือเสียคุณพ่อ เราอยากจะมีวันหนึ่งที่เราไปเที่ยวด้วยกันอยากจะมีวันหนึ่งที่เราได้ดูแล และการที่ฝนประสบความสำเร็จมาเนี่ยนะคะ มันมีปัจจัยหลายอย่างซึ่งเราอ่ะไม่ใช่คนเก่ง นะคะแต่เราอ่ะอยู่ในระบบแบบนี้ แล้วก็มีผู้คนมากมายที่เดินตามเราเขาเรียกว่า partner แล้วก็มีผู้คนมากมายที่คอยช่วยเหลือเราหยิบยื่นนิดหน่อยทำให้ชีวิตเราไปต่อได้คือสปอนเซอร์ แล้วก็มีผู้คนมากมายที่อยู่ใน Atomy Thailand Leader เพื่อนๆที่เราทำธุรกิจ Atomy ด้วยกันคอยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ ฝนรู้สึกเฮ้ยมันมีธุรกิจแบบนี้ด้วยเหรอ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวมันก็คงไม่มีใครมาช่วยเรานอกจากครอบครัวหรือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ แต่ธุรกิจ Atomy มันมีเสน่ห์แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราสูญเสียไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเสียดายแล้วเราเอาอะไรกลับคืนมาไม่ได้ นะคะ แล้ววันนี้ผมก็อยากทำให้มันดีที่สุด เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จท่านประธานบอกว่ามีแค่ 1% นะไอตอนนั้นคือตอนนั้นนะ แต่ในอนาคตนะคะปี 2090 นะคะก็คืออีกประมาณ60 ปีฝนก็คงจะครบ100 ปีพอดี <laughs> นะแต่100 ปีแล้ว90 ปีแล้วฝนไม่ห่วงแล้วเพราะว่ารู้ว่าอะโทมี่จะดูแลเราเมื่อตอนที่เราทำงานไม่ได้ นะคะ แล้วก็อีก 70% เห็นไหมคะทุกท่านตอนที่เรา 61 ถึง 90 ปีอ่ะ คือ ถ้าหลายท่านนะคะเคยมาฟังท่านประธานคิมเทยอนท่านพูดดีมากเลยตอนนั้นท่านมาบรรยายในห้องนี้ท่านบอกว่าคนจะมีอายุยืนขึ้น คือไม่ยอมตาย <laughs> นะคะก็อาจจะเป็นเพราะอาหารเสริมที่เราดูแลตัวเองนะคะเนี่ยค่ะตอนเนี่ย 70% น่ะไม่มีงานไม่มีเงิน นะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าผู้สูงวัยมากขึ้นแล้ววัยทำงานมันน้อยลงแล้วภาษี ของรัฐบาลน้อยลงแล้วจะพอดูแลไหมอะ ถ้าเราไม่พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเอง นะคะ กับการสูญเสียนะคะ ทุกครั้งอ่ะ มันก็เป็นบทเรียนนะคะฝนก็อยากจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด part แรกนะคะคือฝนจะเคยเล่าให้ฟังเนาะว่าฝนเคยเจออุปสรรคก็คือคุณแม่เนี่ย จะพยายามห้ามเราก็คอยสบประมาทแล้วก็คอยจะดุเราอยู่ตลอดเวลาเมื่อไหร่มึงจะสำเร็จล่ะเมื่อไหร่ล่ะ ไปอีกแล้ว กลับมาดึกๆมึงไม่สงสารลูกบ้างเหรอ part 2กำลังมาค่ะ เพราะว่าฝนได้ นะคะพอสูญเสียคุณพ่อผมก็พาลูกแฝดมาอยู่ด้วย ก็จะสนุกสนานครื้นเครงกันเป็นเรื่องธรรมดา แล้ววันนี้ที่มาช้าก็เพราะว่าครื้นเครงกันอยู่ที่บ้านนะคะ สอนลูกทำการบ้านกว่าจะออกมาเล่นลีลาอยู่นั่นแหละ นะคะ แล้วก็มี part สองมีอยู่วันหนึ่งผมก็เดินทางกลับประมาณ4 ทุ่ม มึงทำไมกลับดึกอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงผู้ญาภาษาอีสานนะผู้หญิงผู้ญา <laughs> นะคะ ก็จะแม่แค่นั้นแหละก็จะหยุดไป นะคะเบาหน่อยไม่เหมือน part แรกเพราะว่าเราเริ่มมีภาพความสำเร็จแล้ว นะคะ วันนี้ผมคิดว่าไอเดือนละ3 ล้านหรือเดือนละ300,000เนี่ยบางคนอาจจะมองไม่เห็นหรอก แต่เราสามารถคิดได้ว่าเราจะได้ ทุกครั้งเวลาที่ฝนเดินมาแต่ละก้าวอะค่ะ แม้ว่าฝนจะต้องสูญเสีย แม้ว่าฝนจะต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่าง แต่ฝนเชื่ออยู่เสมอว่าไอเดือนละ3 ล้านยังไงฝนก็ไปถึง3 ล้านถึง6 ล้านบาทนั่นหมายถึงอีพีเลียน นะคะแล้วผมก็เชื่อว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ อย่าให้คำว่าสายเกินไป อย่าต้องรอค่ะมันไม่มีความพร้อมบนโลกใบนี้ เพราะตอนที่ฝนทำเนี่ยฝนก็ไม่มีความพร้อมเหมือนกัน มันก็เดินแค่เราเดินไปเรื่อยๆอ่ะทำงานอะไรมันก็เหนื่อยใช่ไม่ใช่ ทำงานอะไรมันก็เหนื่อยแต่จะเหนื่อยแล้วเราสบายใจในยามเกษียณดีไหมอ่ะ ที่ไม่ต้องไปรอคอยว่าเราจะมาดูใครจะมาดูแลเรามีแต่เรานั่นแหละจะคอยช่วยเหลือเพื่อนพ้องญาติพี่น้องแล้วก็ลูกๆหลานๆของเราดีไหมคะ นะคะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ อย่ารอให้สายเกินไป นะคะแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เขาบอกว่าพรสวรรค์จะแพ้พรแสวงถ้าพรสวรรค์นั้นมันไม่มากพอคือขี้เกียจ นะคะพรสวรรค์คือคนที่เก่งมีความสามารถมีความรู้ นะคะพรแสวงคือคนที่ขยัน นะยืนระยะได้แล้วก็ขยันทำอะโทมี่อย่างสม่ำเสมอ นะคะฝนเชื่อว่าทุกท่านนะคะจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะพบกันที่อีพีเลียนขอบคุณค่ะ